ฮัลโหล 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 ได้ยินไหมคะ วันนี้เรามากินกุ้งเผากันดีกว่าจ้า วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับให้ทุกคนรู้นะคะ ว่าเราจะมากินกุ้งกันยังไงให้อร่อยและก็ฟินกว่าเดิมจ้า แต่ตอนนี้ขอกินหัวกุ้งก่อนเนาะ นี่เลยค่ะ ใครไม่รู้จักต้องมารู้จักกันที่นี่นะคะ มันปูนากับมันกุ้งแม่น้ำ วันนี้เราจะมากินกุ้งเผาแบบฟินๆนะคะ โดยการใช้มันกุ้งนะคะ กินให้มันไปเลยนี่เลยนะคะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึง อร่อยมากค่ะ และที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราสามารถจะกินกุ้งกับมันปูนาได้ด้วย อร่อยมากๆค่ะ ใครอยากลองสั่งได้ที่นี่เลยนะจ๊ะ นี่ ตึ๊ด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 ส่งไลน์มาถามได้นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ขอตัวไปอร่อยก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย